กำลังเดินทางขึ้นเจดีย์ พุทธคยา
นี่ไง เอาไม่นั่งขึ้นอยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ไง
อ๋อเราอ้อมไปนู่นหรือว่า
วัด วิเววังการาม โอ้ย ขึ้นมาแข้งขายังดีอยู่ขึ้นมาเลย
ทดสอบแข้งขาด้วยใช่ไหมพ่อ
สะดุดระวังสะดุด เดินวนสามรอบ
รอบเดียวก็พอมั้ง
อิปิโสภะคะวาอะระหังสัม พุทโธวิชชาจรณะสัม อาจารย์ท่านก็เพิ่งเคยมาท่านบอก นู่นองค์นะ